ปลาทูมันของเรา ทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหม นี่เลยค่ะ แม่พากินง่ายๆง่ายๆนะทุกคนวันนี้ นี่เลยนะคะ อันนี้แม่ปิดแก๊สไปแล้วนะ แม่เพียงแค่จะคั่วให้มันหอมๆนิดนึงแค่นั้นเอง ปลาทูมันค่ะทุกคน นี่เลย นี่แหละค่ะน้ำตาล ผงนัว ผงนัวนะคะทุกคนโรยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ จากนั้น อันนี้แม่ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแม่เพียงแค่ให้อ่า หอมกับพริกพอสุกนิดหน่อย บีบมะนาวลงไปเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันนี่ก็แม่ก็จะกินด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมาก ปลาทูมัน คลุกกับข้าวร้อนๆนะคะทุกคนแต่แซ่บมากเลยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยนะ น้ำมันขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ แค่นี้แล้วค่ะเรียบร้อย อันนี้กล่องนี้แม่จะทำไปให้พ่อบ้านนะคะทุกคน นี่ นี่เลย ให้พ่อบ้านไปกินที่ทำงานหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะราดอีก นี่เลยค่ะ น่ากินไหมทุกคนอันนี้แม่จัดไปให้พ่อบ้านนะคะ ส่วนนี้ก็คือ แม่ก็จะเก็บเอาไว้กินที่บ้านนะคะทุกคน แม่จะไว้ให้ลูกนะคะตัวนี้ นี่เลย นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ปลาทูมัน ทอดน่ากินมากเลยนะคะทุกคน น่ากินไหม นี่เลย อันนี้เดี๋ยวของตรงนี้เดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาร้าสับพุทรากวนของเรานะคะ นี่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ